จากท้ายแถวแล้วก็จะเลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ คนแรกเมื่อได้ยินคำว่ารายชื่อผู้สำเร็จการศึกษามัธยมซึ่งทาง วิทยากรหรือผู้อำนวยการโครงการจะเป็นผู้อ่านรายชื่อนะครับ พอได้ยินคำว่ารายชื่อคนแรกของรุ่นนะครับก้าวเท้าซ้ายชิดเท้าคำนับประธานประธานจะยืนอยู่ตรงแท่นยืนด้านหน้านี้ครับ คำนับประธานเสร็จแล้วเดิน เดินมาเลยนะครับ จะสังเกตว่าข้างหน้าของนักศึกษาเนี่ยจะมีจุดทั้งหมดสี่จุด นะครับเริ่มจากจุดที่หนึ่งทางด้านใกล้นักศึกษาที่สุดจุดที่สองจุดที่สาม สามจุดแรกนี้จะเป็นจุดรอรับประกาศนียบัตรและจุดที่สี่จะเป็นจุดรับประกาศนียบัตรครับ นักศึกษาคนแรกพอได้ยินคำว่ารายชื่อนะครับก้าวเท้าซ้ายชิดเท้าคำนับประธานเสร็จเดินมาเลยครับเดินมายัง ผ่านจุดที่หนึ่งจุดที่สองมาหยุดยืนอยู่จุดที่สามเลยครับ คนที่สองคนที่สามให้เดินตามคนแรกมา แล้วก็มายืนอยู่จุดที่สองจุดที่หนึ่งตามลำดับนะครับ คนที่อยู่ในแถว ให้ยืนอยู่ที่จุดของตัวเองนะครับ ไม่มีการสไลด์ด้านข้างนะครับให้ยืนอยู่ที่จุดของตัวเองนะครับเมื่อถึงเวลาก็ค่อยเดินมาในจุดที่หนึ่ง นะครับ เมื่อคนที่ยืนอยู่จุดที่สามนะครับ ได้ยินชื่อนามสกุลของเรานะครับพอนามสกุลจบปุ๊บ ให้คำนับทันที นักศึกษาจะคำนับที่จุดที่สามเพียงจุดเดียวเท่านั้น ยกเว้นคนคนแรกของรุ่นเขาจะคำนับตอนที่ออกมา จากในแถวของเรานะครับ พอได้ยินนามสกุลนะครับคนที่สามพอได้ยินนามสกุลของเราจบปุ๊บคำนับ แล้วก้าวมาในจุดที่สี่ ซึ่งเป็นจุดรับประกาศนียบัตร นะครับ พอถึงจุดที่สี่แล้วนะครับให้ยืนตรง ยืนตรงแขนซ้ายแนบที่ลำตัว นะครับแขนขวา ยกมือขึ้นรับประกาศนียบัตร อันนี้คือปก ของประกาศนียบัตรนะครับ สังเกตนะครับว่า กึ่งกลางด้านล่างนะครับเราจะต้องรับที่กึ่งกลางด้านล่างของ ปกใบประกาศนี้นะครับ นิ้วหัวแม่มือจะอยู่ที่กึ่งกลางพอดีนะครับ นะครับอยู่ที่ช่องว่างระหว่างคำว่ากรมการปกครองกับกระทรวงมหาดไทย นิ้วหัวแม่มือนะครับอยู่ที่กึ่งกลางพอดี รับใบประกาศนะครับการรับใบประกาศนักศึกษาต้องรับที่กึ่งกลางด้านล่าง
ใบประกาศเท่านั้น ไม่ว่าท่านประธานจะส่งมาในแนวขวางแบบนี้
หรือท่านจะส่งมาในแนวตั้งแบบนี้ นักศึกษาต้องรับที่กึ่งกลางด้านล่างใบประกาศเสมอ